รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ครับ กลับมาเจอผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ และอย่าแปลกใจไปนะครับ เพราะนี่คือเวลาใหม่ของรายการเรา เราจะมาทุกวันอังคาร ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี ครับ และแขกรับเชิญของเราคนแรกประจำปีนี้ ก็เป็นนักมวยที่ต่อยดุที่สุดคนหนึ่ง เขาคือบัวขาว ป.ประมุขครับ และวันนี้เราจะมาเจาะเรื่องราวของเขาทั้งในสังเวียนและนอกสังเวียนกับรายการ The IDOL คืนนี้ครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ตอนสมัยเด็กๆก็อยากเป็นนักมวยว่างั้นเนี่ยอยากไปต่อยอย่างเดียว นักมวยที่เก่งต้องมีการจินตนาการของตัวเองว่าเฮ้ยต้องทำชกยังไง ถีบยังไง ต้องมีแผนหลอกล่อว่าทำยังไงให้เขาหมดแรงหรือทำยังไงให้เขาลงทางเราได้ พอมาก้าวมามีชื่อเสียงแล้วคือเราไม่ได้ต่อยเพื่อเราคนเดียวแล้วเราต่อยเพื่อคนทั้งประเทศแล้ว
บัวขาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการของเราเนี่ยบุกมาถึงในค่ายเลยใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าค่ายป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับค่ายมวยป.ประมุขครับ
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างที่ผมรู้จักชื่อบัวขาวเนี่ย ส่วนมากหลายคนเนี่ยจะรู้จักที่ไปดังที่ประเทศญี่ปุ่น จริงๆเนี่ยเราเข้ามาเริ่มต่อยมวยได้ไงล่ะฮะ
ตอนสมัยเด็กๆก็มีวันหนึ่งก็เลยได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนๆในหมู่บ้านนะครับพอดีวันนั้นมีการแข่งขัน
อืม
ชกมวยด้วยก็ไปดูพอดูเสร็จมันตื่นเต้นมันสนุกดีเนาะมีคนเชียร์มีคนโห่ร้องตะโกนเสียงดังโวกโวยวายอะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบเฮ้ยเราอยากขึ้นไปมั่งเว้ย
ครับ ครับ
วันนั้นก็คือเป็นงานเหมือนกันเป็นงานที่มี
แบบในหมู่บ้าน
การแข่งขันจัดมวยขึ้นชกเหมือนกันพอได้ข่าวมาก็เลยแบบเอ๊ะทำไงดีอยากชกแล้วแหละคือเราได้มีการฝึกซ้อมมาแล้วก็เลยแบบตัดสินใจไปไปขอเงินแม่เลยร้อยหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าสมัครข้างละร้อย
แล้วเป็นไงบ้าง ไฟท์แรกของเรา
ชกครั้งแรกก็ชนะเลย
ชนะเลยเหรอ
ชนะเลย
แล้วการชกครั้งแรกของเราที่ชนะเนี่ยครับได้เงินเท่าไหร่ฮะ
การชกครั้งแรกครับก็
ต้องสมัครร้อยหนึ่งก่อน
ชาวค่าสมัครร้อยหนึ่งกับค่าสมัครของฝ่ายตรงข้ามอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยแล้วครับแล้วก็ค่าตัวที่ไปชกร่วมกับงานวันนั้นเขาก็ให้อีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยทั้งหมด
ครับ ครับ ทั้งหมดสามร้อย
สามหมดสามร้อยใช่ครับ
วันนั้นเราใช้ชื่ออะไรฮะ
ใช้ชื่อว่าดำทมิฬครับ
ดำทมิฬ
ใช่ครับ
ใครเป็นคนคิดนะฮะชื่อนี้
คิดเองครับ จนกระทั่งเริ่มขึ้นมัธยมแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วเริ่มเก่งแล้วจนกระทั่งก่อนจะถึงมสามก็ทางหัวหน้าค่ายปอมุกเนี่ยครับก็เลยไปหามวยละแวกในหมู่บ้านผมก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนๆว่าเออ
ครับ เนี่ยมีค่ายนี้เข้ามาแถวนี้นะ
ทาง เอ่อทางมีค่ายนี้กลับมาแนะนำให้ไปอยู่ค่ายใหญ่นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจเนาะก็อยากเป็นนักมวยว่างั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอ้าขอวัดเอากำลังตัวเองหน่อยละก็เลยขอไปด้วยว่างั้นโดยที่แบบทางหัวหน้าค่ายเขาเขาไม่ได้ตั้งใจไปเอาผมหรอก
ครับ
ผมก็ขอติดรถเขามาเองแหละ
ขอเขาแล้วเขาว่าไงบ้างครับ
เขาก็เห็นสมัครใจแหละ
อืม
ก็เลยอนุญาตให้มันด้วย พอได้มีโอกาสขึ้นชกในในลุมพินีในเมืองกรุงอะครับในกรุงเทพอะไรต่างๆผลการชกคือสี่ครั้งแรกแพ้หมดเลย
อืม อืม
จะไม่ชกละ มันไม่สำเร็จผิดหวังใช่ครับมันก็เลยกลับมาซ้อมก็รู้สึกโอ้โห
ผิดหวังอ่ะ
ทำไมเขาซ้อมหนักเหลือเกินหวั่นไหวแล้วครับทีนี้โอ้ยทำไมเหนื่อยจังเคยมีเหมือนกันที่เราจะก้าวออกจากค่ายเหมือนกันแบบไม่ไหวแล้วเหมือนกันจำเจครับมันก็เลยทำให้เราเหนื่อย
อืม อืม
ท้อเหมือนกัน
เตรียมแพ็คกระเป๋ายังตอนนั้น
แพ็คเรียบร้อยแล้วครับ
แพ็คเลยเหรอ
ก็คือพายเรียบร้อยแล้ว หันซ้ายขวาไม่มีใครแล้วครับก็เลยจะก้าวออกปุ๊บขาขวาก้าวปุ๊บขาซ้ายเหมือนจะมีใครดึงไว้ไง เฮ้ย
อืมจะดีเหรอ
แค่นี้จะไปเหรออะไรเงี้ยครับก็เลยแค่นี้มันจะเดินหนีจะมีตีดหนึ่งในในในหัวนี่เนี่ยกลับมาดีกว่าโยนกระเป๋าใส่ตู้เหมือนเดิมทำอะไรไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นหลายครั้งเหมือนกัน
เออ อ่า หลายครั้งด้วยเหรอฮะ
หลายครั้ง ว่าหลังจากนั้นก็เลยมาฝึกซ้อมใหม่ จนมีโอกาสขึ้นชกอีกครั้งครั้งที่ห้า
อืม
ก็ชนะพอชนะเสร็จก็มีใจฮึกเหิมหาประสบการณ์มาเรื่อยจะมีชื่อเสียงในวงการแวดมวยแล้วแหละมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์ละ
ตอนนั้นในในรุ่นอะไรครับ
รุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ
ครับ
ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ตอนนั้นเราอายุประมาณเท่าไหร่ครับร้อยยี่สิบหกปอนด์เนี่ย
อายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ
ตอนนั้นเป็นแชมป์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยได้เลยใช่ไหมครับ
เคยได้แล้วก็เส้นแรกด้วยครับเส้นแรกที่เราได้ด้วย
รู้สึกไงบ้างครับมาถูกทางแล้วใช่ไหม
รู้สึกเลือกทางเดินไม่ผิดมาถูกทางแล้วอะไรประมาณนี้
แต่ตอนนั้นรู้จักรู้จักในชื่อของอะไรครับ
พอเออลืมบอกว่าพอเข้ามาในค่ายปอมกปุ๊บพอได้มีโอกาสขึ้นชกครั้งแรกเขาก็ มีการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อให้ใหม่ทางหัวหน้าค่ายเขาให้มีเขามีชื่อสองชื่อให้เลือกชื่อหนึ่งก็คือห้าห่วงอีกชื่อหนึ่งก็คือบัวขาวเขาก็เลยแบบเอาให้เลือกผมก็ขอบัวขาวแล้วกันเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลจากนั้นก็เลยได้ใช้บัวขาวมาตลอด ไอ้คือเราเป็นคนที่แบบจิตใจ อ่อนน้อมอยู่แล้วไงเคยคิดนะเคยคิดว่าการที่
อ่า
ขึ้นไปบนเวทีอยู่ดีเราไม่เคยโกรธไม่เคยแค้นไม่เคยเคืองกันมาก่อนอยู่ดีกันมาซัดกันเพื่ออะไรยิ่งถ้าเกิดว่าเจอแบบนักมวยที่หน้าซึมๆมัน
อืม
<laughs> น่าสงสารหน่อยก็ยิ่งแบบโอ้โหไม่อยากทำอะไรครับ
เออ เออผมรู้จุดอ่อนแล้วนะเนี่ย